สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 ตุลา 2567 วันนี้เราขึ้นมาวัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนครนะครับ นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกของผมเลยที่มาเที่ยว สาวสกล สาวสกล มาเที่ยวขึ้นรถ มาถึงก่อนขึ้นเขาก็จะขึ้นรถ อ้าว มา ได้ไหม โอเค มา ขึ้นรถกัน ขึ้นรถแล้ว คนละ คันละ 20 คนละ 20 บาท
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย วันนี้เราขึ้นถ้ำอะไรนะ วัดถ้ำผาเด่น ผาเด่น
แดดหรือเด่น
ผาแด่น
แดด
สกลนคร บรรยากาศ บรรยากาศ นี่เนี่ย เอาสาวสกลเลย คนลงคลิปเลย สาวสกล นี่เราเอาซื้อกล้องดีกว่า เออ นี่กับบรรยากาศดีมาก น่าจะเรียกว่าจะเหมือนในจันทบุรี ครับผม บรรยากาศดีมาก เขียวขจี
ไอโฟนอยู่แรงนะ
โชคดี โชคดีที่ฝนมาตก เปเปอร์รู้สึกยังไง มันรู้ยัง รู้สึกยังไง
ความรู้สึก
ไงบ้าง
รู้สึกเย็น
รู้สึกเย็น หายง่วงยัง
เป็นผู้บ่าวไทยบ้าน
นี่ครับผม เรามาอีก เรามาอีก เอาละ โอ้ นี่
ดูดูดู
ได้รสชาติครับ ต้อนรับขาว ขาว โอ้ ว่ามีแอ่งน้ำด้วย
อุ้ย อย่าไปว่าพระ
อยู่บนเทือกเขาภูพาน เทือกเขาภูพาน
ทั่วประเทศ
ไปแอลอะไรวะ ทำบัตร
ก็ถึงแล้ว
เปเปอร์ยิ้ม
ยิ้มเลย
ยิ้ม
มันมาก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 
เหมือนพาไปบ้านแม่ม่วงไหม
มาไหมแม่
ไม่เหมือน แต่บ้านแม่ม่วงเขาจะมีบ้าน
เดี๋ยวเดินนะ เดินอย่างเดียวเลย เดินเที่ยวในวัดอ่ะ มีหลายจุดเลย
เขามีห้องน้ำไหม วัดไกลเหมือนกันนะ ไกลเหมือนกันเนาะ
3 กิโล 3 กิโลจากนี่ขึ้นมา
อ๋อ ลง เราคือมีห้องรถส่วนตัว
ไม่ได้
มีได้พวกจอด
อ๋อ เดี๋ยวดี เดี๋ยวดี ดี น้ำยำแน่นๆ นะครับ
อ้าว เนี่ยเนาะ
เลี้ยวอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าก็ดี ดีกว่าจันทบุรี จันทบุรีกับจังหวัดเขานี่
เชียงรายเนี่ยเหรอที่ก่อน
โอ้ ผาแด่น ผาแด่น
ใส่ขาลงไปข้างล่างเลย
นะ เออ นั่งไปก่อนได้นะ ถ้าเขาเหมาเยอะ คันเดียวอะ
นี่เอาเหมาเอง
เหมา เหมาเอา คนเดียวเลย เอา 10 คน คันละ 10 คน เอาเหมาเลย เขามีรายได้นะ วัดเขามีรายได้นะ
ได้ตลอด
เออ สมมติว่าคือวัดสักกี่บาท เราคนละครึ่งก็ได้
คนละครึ่งอะ ประมาณนั้นแหละ
เออ คนละครึ่ง
ก็ได้อยู่แล้ว
เออ มีรายได้
เพราะว่าเขาไม่ค่อยมันกินเยอะว่า
เพราะว่าช่วงที่นักๆ คือวันหนึ่งเป็นพันน่ะ ช่วงนี้แค่ประมาณหลักร้อย แต่ก็มาทุกวัน มาเรื่อยๆ เคยมาบ่อยไหมสาวๆ เนี่ย เคยมาไหม เคยมาเปล่า เคยมาที่นี่กี่ครั้งอะ ฮะ กี่ครั้ง ครั้งที่สอง อ๋อ พี่ปุ๋ย พี่ปุ๋ยมาครั้งแรก
พี่ปุ๋ยมาครั้งแรก
มาสองครั้งก่อน มาครั้งแรกในชีวิต
ปีนี้ได้มาจะเถอะวะ
ยังไม่มา
แต่ว่าจำดีๆ นะ โอ้ หมดอยู่ หมดอยู่ ข้าวรถทุกคนมานะ หมดไหว
น้ำนี่ถูกต้องเหรอ อ่า ต้องมีรายได้
ถูกต้องแล้ว มาเอาขึ้นมาในงานนะ
เลื่อนตู้เลย เอารถตู้เรานี่พังแล้วเนี่ย
เอามาค่อยๆ แล้วได้อยู่ ค่อยๆ
น่าอยู่คนหลายๆนะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ ต่อสวนกันโอ้เขาเนาะ
มาหาหน่อไม้
อ๋อ ใส่ ไปจะหาหน่อไม้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เราใช้เดินทางประมาณ6 นาที ขึ้นมาประมาณ6 นาที
3 กิโลเลย
ถนนหนทางดี มีคนมาต้อนรับเราแล้ว
บริการมา
ได้ขอบคุณครับ อึ๊บ ลงนะครับใช้เวลาเดินทางขึ้นมาประมาณ6 นาที 6 นาที เดี๋ยวซื้อน้ำเลยนะซื้อน้ำติดไว้นะเพราะว่าเขาเดินอย่างเดียวเลยซื้อน้ำติดตัวไว้คนละขวด
เดินลูกเดียว
ตอนนี้เราถึงที่ หน้าวัด ถ้ำ ผาแด่นผาแด่น เดินเข้ามา น่าจะนี้น่าจะช่วง low season เดินเข้าตรงนี้เลยเข้าตรงนี้เลย
เขาเดินตรงไหนอ่ะ เดินไปเลย
จำไม่ได้
ได้เข้าไปเลย เดินไปเลย ถ่ายไปเลยไปเลยเดี๋ยวป้าถ่ายวีดีโอให้ เราเข้าเขตวัดแล้ว เข้าเขตวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมซื้อน้ำนะซื้อน้ำไปด้วยนะ รู้สึกยังไงมาครั้งแรกในชีวิต
เวียนหัวมาก
นี่ขนาดคนสกลนครนะเนี่ยมาครั้งแรกในชีวิต เฮ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยไม่รถมารถมา อ๋อลงฝั่งนู้น เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถ้าเขาขายนะ ให้เขาขายเรากินก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้อากาศดีหน้าหนาวคงดีกว่านี้ อันนี้อะไรเนี่ย รากไม้ เพื่อรู้สึกยังไง สดชื่นไหม
พี่แม่ปันบอกว่าเคยมา
ฮะ
แม่ปันบอก
พี่ปันมาตอนไหน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนี่คืออะไร
อันนี้รากไม้ลูกนี่รากไม้ที่เขามาทำเป็น รากไม้ เพื่ออธิบายสิ
หนูอยากนั่ง
รากไม้เนี่ย พี่ปันอธิบายสิ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาพี่ปันหายไปไหน
เอาอีก
ไหนพี่ปัน รากไม้
รากไม้อยู่ข้างหลัง
ไหน
เดี๋ยวจับ จับแล้ว
มาแล้ว คุณแผนมาแล้วคุณแผน <laughs> กำนัน ก็อยู่อากาศเย็นหน้าหนาวนะแต่หม้อก็นี่ที่เขาน่าจะสร้าง ก้อนหินน่าหรือว่ามีก้อนหินอยู่แล้วไปเข้าข้างในก่อนไหม ศาลาโรงครัวหอฉัน อุดมสมบูรณ์ โอ้หางไม้สวย อ๋อเป็นลักษณะของ รากไม้ สาธุ รากไม้ที่เขามาแกะครับเขามาแกะ งดงาม อุ้ย ถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวกลับมาลงใหม่
ลง
เนี่ยเขาจะป้ากันกินข้าวกันก็ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยก็กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไป อ้าว มาแล้วเดี๋ยวพักกินก๋วยเตี๋ยวก่อน แม่นถ้าบ่หิวก็ไปเลยเพราะว่าพี่บ่หิวอยู่แล้ว ขออนุญาตเดินก่อนนะครับ